สวัสดีค่ะ
หลบหน่อยค่ะ หลบหน่อยค่ะ ใส่ในนั้นด้วยกันเลยเหรอ ไม่
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่คนละอันกันจ้ะ
โมต่อยไฟหน่อย
เอาใส่กล่อง
ซื้อบ้านพี่เหลา
เขาบอกให้ฉี่
เออ ไปซื้อวุ้น
ไปตัว
พี่ต่อไปซื้อวุ้นบอกไหมเอาวุ้นไหน
ไลฟ์สดอีกแล้ว
ไลฟ์สีน้องไม่ได้ไลฟ์นานแล้วเนี่ย
เมื่อวาน
รายได้เลยจะหาย
ได้ไหม
ไลฟ์ตอนเป็นเนนก็ไลฟ์จ้ะตั้งกล้องสวดไปทำฉ่ำฉ่ำเลย ฮะ ไปส่องช่องฉันดูผู้ติดตามฉันเกือบหมื่นหนึ่งใน YouTube คนดูฉัน
เอาออกเอาออกจะไว้ของกินเนี่ยพวกนี้เอาออก เนี่ย หมูไปนู่นหลุกของกินไว้ไว้
ดูหนึ่งคน
สามคน
สามคนแล้วหยุด
เฮ้ยยังมาเห็นเห็นความเต็มเลยเนี่ยโอ้ยแซม
เห็นทุกคน พี่อหลางยังมาเลยพี่อหลาง ทำหาพี่อหลางก่อนนะ YouTube สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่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 ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนด้วยค่ะเด้อ เมื่อนี้นะคะคนหน่อยนะคะ ก็พามาอยู่ เฮือนนะคะพี่น้องอยู่เฮือนเด้อค่ะเมื่อนี้นะคะ นี่แหละ หลายคนถามว่าไม่เคยเห็นบ้านโก๊ะน้อย ก็อันนี้ก็คือเครือญาตินะคะ ทุกคน เครือญาตินะคะ เครือญาติ
เปล่าหรอกจะนั่งรู้แหละ เบนไว้นี่นะ เบน
ไม่ไหม้นะ ไม่ไหม้นะจ๊ะ
ถามหาพี่อาหลางยังไงให้มาเลย
เอาละกิน
โอ้เหียง
อีโมงใหญ่เกิน
ก็ไปแลกกับพี่เบนซ์อ่ะ
ในบ้านเรามี
เออเอาของพี่เบนซ์มา
อันนี้แม่ป้อนข้าว
เอาทำไมมันแกะไม่ได้แชมป์
ในพี่ลิว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เรายังไม่ไปไง
เอาให้มีใครเม้นเลยงงงงมากวันนี้
ข้าวโทรศัพท์ติดจังเลย นอนแล้วเมื่อกี้ หลับเหรอ
เอาให้มีใครเม้นเลย งงจังๆ ปกติจะมีคนเม้นไง แต่แปลกจังเลยวันนี้มีใครเม้น โทรศัพท์เป็นอะไรปะ
ขาดน้ำจิ้ม
โอ้ยเหนียง
โอ๊ย แล้วจักรยานเราหายไปไหนอะ
ใส่กำหนึ่งเลยกำมือหนึ่งไหมใส่อะไรทีละนิดทีละน้อย
นี่ไม่เอานี้
คนย่างมาชิมก่อนคนย่าง
ก็กลัว
ที่ใส่อันนี้สิจะได้วางลงไปทีเดียว
ห่วยอะไรเนี่ยแป๊บนึงนะ
อืม
พี่แพท
โมเทเลย
พี่เวพี่น้ำเอาขึ้นมากลัว
กลัวอะไร
กลัวกระเด็น ไอ้แชมป์มันน่าอายแล้วตอนเนี้ย
อันนี้ก็เทลงสีคุณพี่
เอาอีกไหม ก็แหละ
โอ้ยจะเปิดเพลงยังดอก
หยุด
อีโมฟังแต่เพลงวัยรุ่นเนาะ
หยุด ก็วัยรุ่นอยู่ยายจะฟัง
จะมืดแล้ว อะไรหรอ
โอ้
ในตีสองในตีสองเอาอยู่
มาแก ก็มีแกจริง นั่น คนไหนมีเธอฉันก็คงไม่ เฮ้ยโอ้ร้องเพลง
ก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
ไม่เอาไม่ไม่ไม่เอาอ่ะ เอาไม่ทำอะไร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่คนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะคะ อันนี้ก็คือ
ดูตรงไหนวะว่าใครดู
อืม
ทำไมมีคนดูวะ เขาดูอะไรกันอะ
ไม่มีใครเมนเลย คอมเมนต์เข้ามาทักทายคุยกันนะคะทุกคนนะคะเป็นน้องทุกคนเลยนะคะ
อะไร
โอ้ยจะสลับ ฟังเพลงอะไรก็ไม่รู้
อืมอร่อยว่ะสมัครนะ
เป็นบ้าเหรอ
อะไรเอาอะไร อืม บอกพี่โมสิ นี่ในกระติก ใช่ เอ็งจะเอาไหม
งานอะไรคะน้องโก้งานอะไรคะน้องโก้ งาน งานศพคุณตาทวดค่ะ คุณคุณแม่แม่สุนี งานศพคุณตาทวดค่ะ แล้วก็เมื่อเช้าก็ได้ตักบาตรงานงานเสร็จแล้วค่ะ แล้วเหลือ เหลือแค่เออเขาเรียกว่าอะไรนะจังหันตอนเช้าสามวันนะคะ ตอนนี้เราก็ได้กินเลี้ยงกันนะคะ กินเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะปาร์ตี้หลังจากเสร็จงานนะคะ ทุกคน
ปาร์ตี้ประสาท
งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เผาแล้วเมื่อวานแล้วก็เมื่อเช้าก็ใส่บาตรใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะเหลือใส่จังหันตอนเช้าสามวันนะคะ
เชื่อม พี่ทั้งบ่อยพี่ทั้งบ่อยเชื่อม เหนื่อยตอบโต้แล้วตอบโต้จน
นี่ตัดความเรา
<laughs> กับพี่แพทนี่แบบ ฝุดๆเลยนะ
จะไปมัดไง กินยาหรือยัง
ฟังเพลงไหนโมไม่เป็นหรอก
เข้าไม่ถึง ถึงแล้วถึงแล้ว
ยา คอยคอยมีแต่ยาแก้ไข้ คอยก็มีแต่ยาซาร่า เอาไปมาใหม่แป๊บนึงก็ได้มาใหม่ยังไม่
โอ้ยคนละคน
แก้
กดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะทุกคนนะคะขอขอขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะคะพูดคุยกันนะคะพี่น้อง นะคะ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 
มันไหม้ไหม โอ้ยลงกิน ไม่สุกเหรอ
สิบสานนาน
โอ้เยอะ
มาเสิร์กัน ก่อนเสิร์กัน
ยี่สิบเซนต้นนะเพราะว่าไอ้ ว่า
ตัวใหญ่
ตัดผมตัดผม
ขอแรงใจแรงเชียร์กดหัวใจรัวต้อนรับหัวหน้าผู้นำทีมงาน ศิลปินสาวเสียงสะอ่อน นี่คือพรพิรดีมอบความสุขให้แฟนๆในช่วงนี้